สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ พบพ้อกับผมจ่ากวางชาแนลนะครับ พี่น้องครับ มาพี่น้อง ตำกุ้งสดใส่กระเทียมโทน พี่น้อง ใส่กระเทียมโทน กุ้งสดกระเทียมโทน แล้วก็เม็ดผักกระถินแก่ อยู่ในถาดนำ อยู่ในครกนำ เอ้ย เล่คือเก่าที่พี่น้อง โอ้ แขนคือเก่าครับ เบิ่ง โอ้ นี่กระเทียมโทนอยู่ข้างในครับพี่น้อง กระเทียมโทน เอามาลองเบิ่งคือสิเป็นตาแซ่บ ตำใส่กันเบิ่งพี่น้อง คือจั่งสิเป็นทรงคือๆ นะ ก็ลองเอามาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ หามันไปนำกันได้นะครับ มีผักขะแยงเนี่ย แล้วก็ผักขามะระ แล้วก็สายบัว เท่านั้นพี่น้องครับ ช่วงแลงๆ ทุกๆ มื้อเนาะพี่น้อง แดดร่มลมตกนะครับ พบพ้อกับจ่ากวางทุกๆ มื้อ แซ่บๆ นำกันครับพี่น้องครับ หวานอีกแบบหนึ่งครับ ฟังเสียงนกกาเหว่าไหมพี่น้อง ช่วงแลง เสียงดังฟังชัด นกกาเหว่าเข้าฮัง เอ้ย กระเทียมโทนเนาะ อื้อหือ อื้อหือ คักพี่น้องเลย <laughs> แซ่บนัว ใส่กระเทียมโทนแฮงคัก เฮ็ดเทื่อแรกอยู่ได๋พี่น้อง ตำแต่น้ำกระเทียมโทนแบบ เอาพี่น้องครับ ความเผ็ดระดับ 100 คันเป็นเมนูตำนะครับ ทุกๆมื้อที่จ่ากวางเอามาฝากพี่ตอนน้องนะครับ ทุกๆเมนูนะครับ จ่ากวางตั้งใจนำเสนอให้พี่น้องได้รับชมทุกๆท่าน ขอบพระคุณทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆไลค์ ทุกๆแชร์เด้อครับ ที่มอบให้กับจ่ากวางทุกๆมื้อ พบพ้อกันใหม่ในเมนูหน้าครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ